จริงๆ มันเริ่มต้นจากตัว residential ครับ ตัวบ้าน เพราะว่า micro inverter ของเราอะครับ มันค่อนข้างแตกต่างจากแบรนด์อื่น ไม่ว่าจะเป็นพวก output สูงที่สุด แล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีตู้ combiner เป็นของตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปทำตู้ใหม่ ตู้ไฟใหม่ๆ อะไรพวกนี้ไม่ต้องทำ แล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีแบตเตอรี่นะครับไมโครแบรนด์อื่นๆเขาไม่ได้มีแบตเตอรี่เข้ามาในปีที่แล้วนะครับทำให้ตัว Atmoce เราเติบโตได้เร็วมาก จริง ๆ มันเป็นเรื่องของการดีไซน์อุปกรณ์ด้วยครับ เพราะว่าอุปกรณ์ด้านในอะครับด้วยความที่มันเป็น micro inverter component ด้านในส่วนประกอบด้านในเนี่ยมันน้อย เพราะฉะนั้นยิ่งส่วนประกอบน้อยครับโอกาส fail ของแต่ละอุปกรณ์อะมันก็ยิ่งน้อยลงไปอีก เพราะฉะนั้นเราเลยกล้ารับประกัน 25 ปีครับ แล้วเรา test มาตั้งแต่ในโรงงานแล้วครับ เราให้มันทำงานตลอดเวลาด้วยอุณหภูมิที่สูงที่สุดครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เราเลยกล้ารับประกัน งานวันนี้เราเปิดตัวเป็น micro inverter ที่เป็น 2 ต่อ 1 นะครับ คือ 2 แผงโซลาร์เซลล์ต่อกับ 1 ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมาตอบโจทย์กับลูกค้าที่แบบให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยที่จริงๆเป็นเจ้าของโรงงานเจ้าของกิจการอะไรพวกนี้ความปลอดภัยผมว่ามาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วเราพยายามทำราคาให้มันเข้าสู่ตลาดได้แล้วก็แข่งขันได้ครับติดอยู่บนหลังแผงเหมือนตัวที่เราติดบ้านเลยครับเหมือนกันเลย แค่ตัวข้างล่างเนี่ยมันอาจจะมีตัวตู้ combiner เพิ่มก็อาจจะตู้ไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับแค่นั้นเอง
เจ้าของธุรกิจคนไหนที่สนใจอยากติดตั้งเป็นตัวโซลาร์เซลล์ไมโครอินเวอร์เตอร์ของ Atmoce นะคะ ก็สามารถติดต่อแล้วก็ลองสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยที่ Micro Solar นะคะ